สวัสดีครับ ผมนายธนากรจิรวานนท์นะครับ วันนี้จะมาอธิบายวงจร PLC Star Delta ควบคุมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะครับเป็นเครื่องกลไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะครับ นำไปขับเคลื่อนอุปกรณ์ทำงานใดๆ โดยเฉพาะการใช้เป็นต้นกำลังในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ การควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นวิธีการใช้มอเตอร์ตามวัตถุประสงค์นะครับ เช่น การเริ่มเดิน การหยุด การกลับทางหมุน การควบคุมความเร็วเป็นต้นนะครับ การใช้ PLC นะครับ ควบคุมมอเตอร์ เป็นการควบคุมด้วยโปรแกรมแทนการต่อสายวงจรควบคุมนะครับ ซึ่ง โปรแกรมนะครับ สามารถกำหนดขึ้นแน่นอนตายตัว ตามเงื่อนไขของการทำงานของระบบนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงได้ตลอดเวลาเท่าที่ต้องการนะครับ การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะครับ อย่างง่ายนะครับ เป็นการนำ output ของPLC ไปควบคุม contactor นะครับ และนำ contactor ไปควบคุมมอเตอร์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการควบคุมมอเตอร์เบื้องต้นนะครับ การควบคุมมอเตอร์เบื้องต้นจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ 1นะครับ การควบคุมด้วยมือนะครับ manual control นะครับ การควบคุมด้วยมือนะครับ หมายถึงการควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานนะครับ สั่งให้อุปกรณ์ควบคุมการทำงาน ควบคุมการจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ ควบคุมจึงถูกสั่งงานด้วยมือผ่านอุปกรณ์ใดๆ เช่น toggle switch นะครับ safety switch นะครับ dump switch นะครับ ตัวควบคุมแบบหน้าจานนะครับ เป็นต้นนะครับ การควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะครับ นิยมใช้ระบบ เดียวนะครับ มอเตอร์ขนาดเล็กที่มี พิกัดกระแสต่ำๆนะครับ เช่นมอเตอร์พิกัด ไม่เกิน 5 แรงนะครับจำพวกเครื่องเจาะเครื่องเจียระไนนะครับ เป็นต้นนะครับ จึงนิยมควบคุมการทำงานของมอเตอร์ด้วยวิธีการสตาร์ทโดยตรงนะครับ นี่จะเป็นรูปวงจรควบคุมโดย manual นะครับ manual control นะครับ ต่อไปไปดูวงจรที่2นะครับ เป็นวงจรกึ่งอัตโนมัตินะครับ วงจรกึ่งอัตโนมัตินะครับ เป็นการควบคุมโดยการใช้สวิตช์ปุ่มกดนะครับ โดยควบคุมระยะไกลรีโมทคอนโทรลทำการเริ่มเดินสตาร์ท การหยุดเดิน stop มอเตอร์นะครับ โดยการใช้รีเลย์หรือใช้ contactor นะครับ เป็นตัวกลางในการควบคุมสั่งงานที่สวิตช์ ปุ่มกดนะครับ เพื่อให้ contactor ทำงานหรือหยุดทำงานแล้วแต่ แล้วจึงนำหน้าสัมผัส ของ contactor ไปควบคุมมอเตอร์อีกต่อหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรควบคุมกึ่งอัตโนมัตินะครับ ต่อไปเราจะไปดูวงจรควบคุมแบบอัตโนมัตินะครับ การควบคุมอัตโนมัตินะครับ เป็นการควบคุมที่อาศัยอุปกรณ์ชี้นำนะครับ มาตรวจจับการเปลี่ยนแปลงใดๆ เช่น photo switch นะครับ limit switch ตรวจจับตำแหน่งของวัตถุเพื่อสั่งให้อุปกรณ์ output ใดๆทำงาน หรือหยุดทำงานตามเงื่อนไขนะครับ วงจรการควบคุมแบบนี้มีเพียงแต่ใช้คนกดปุ่มเริ่มเดินในครั้งแรกนะครับ จากนั้นวงจรจะทำงานเองอัตโนมัติต่อเนื่องนะครับนี้เป็นวงจร ควบคุมมอเตอร์แบบอัตโนมัตินะครับ ต่อไป เรา จะมาดูการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์นะครับ อันนี้การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ เป็นวิธีการควบคุมโดยโปรแกรมแทนการติดตั้ง วงจรควบคุมนะครับ โดยแปลงวงจรควบคุมเป็น ladder diagram นะครับ และป้อนให้ PLC เพื่อส่งผลการทำงานของโปรแกรมนะครับ ออกทาง output ของ PLC ไปควบคุม contactor ในวงจรกำลัง และ contactor ควบคุมมอเตอร์ตามลำดับนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ จะเป็นวงจร Input แล้วก็จะมีโปรแกรม มีวงจร Output ของ PLC นะครับ แล้วก็วงจรกำลังคือมอเตอร์นะครับ ต่อไปไปดูการเตรียมโปรแกรมนะครับ การเตรียมโปรแกรมนะครับ เป็นวิธีการสร้างโปรแกรมและป้อนไปเก็บในหน่วย ความจำของ PLC นะครับ เพื่อนำ PLC ไปติดตั้งควบคุมมอเตอร์นะครับ ซึ่งการเตรียมโปรแกรมเป็นภาระงานเริ่มต้นของการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยมีภาระงานปฏิบัติดังนี้นะครับ 1 นะครับ เขียน Ladder Diagram นะครับ โดยการแปลงวงจรควบคุมเป็น Ladder Diagram นะครับ อันนี้จะเป็น Ladder Diagram นะครับ อันนี้ภาพนี้นะครับเป็นวงจรควบคุมนะครับ แล้วก็นี้จะเป็น Ladder Diagram นะครับ 2 นะครับ ปรับแต่งโปรแกรมนะครับ โดยนำคำสั่งซึ่งขนาน กันไปวางในณคอลัมน์ 1 ตามลำดับหลักการเขียน Ladder Diagram นะครับ 3 กำหนดข้อมูลโปรแกรมนะครับ สัญลักษณ์นะครับ S1 นะครับ ข้อมูลเนี่ยครับ 000.00 นะครับ สวิตช์กดติดปล่อยดับสั่งให้ระบบทำงาน S2 000.01 สวิตช์กดติดนะครับ ปล่อยดับสั่งให้ระบบหยุดทำงานนะครับ แล้วก็ K1 ครับ 010.00 output ควบคุมคอยของ contactor นะครับ ความหมายนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับ แล้วเราจะได้โปรแกรมสมบูรณ์ดังนี้นะครับนี่ครับ อันนี้คือตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ 000.00เนี่ยฮะ S1 นะครับS1 ความหมายคือว่าสวิตช์กดติดปล่อยดับสั่งให้ระบบทำงานนะครับ แล้วก็จะมีของ S2 นะครับ S2 คือความหมายที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ คือสวิตช์กดติดปล่อยดับสั่งให้ระบบหยุดทำงานนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น K1 นะครับ Output ควบคุมคอยของ contactor นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ 4ครับ การเขียนโปรแกรมบนซอฟต์แวร์นะครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ป้อนโปรแกรมสู่ PLC แล้วก็จะมีการทดสอบโปรแกรมเพื่อตรวจสอบผลการทำงานโปรแกรมนะครับ อันนี้การติดตั้งวงจร Input Output นะครับ การติดตั้งวงจร Input Output ของ PLC นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น CPM 2A 40 CDR A นะครับ โดยติดตั้งวงจร Input แบบนี่นะครับ และติดตั้งวงจร Output แบบตามนี้นะครับ วงจร Input Output ตามภาพเลยนะครับ อันนี้ ต่อไปเราจะมาดูการทดสอบ Output นะครับ การทดสอบ Output นะครับ เป็นวิธีการทดสอบตรวจสอบการนำสัญญาณของ Output ของ PLC ไปควบคุม Contactor นะครับ เมื่อติดตั้งวงจร Input Output เสร็จแล้วให้ทดสอบ Output เพื่อตรวจสอบว่า Contactor ทำงานถูกต้องสมบูรณ์ตามเงื่อนไขการทำงาน ก่อนติดตั้งวงจรกำลังเสมอครับ โดยปฏิบัติงานดังนี้นะครับ 1. เปลี่ยนโหมดการทำงานของ PLC เป็นนี่นะครับ มอนิเตอร์นะครับ 2. จ่ายไฟ 24 โวลต์ DC นะครับให้กับวงจร Input Output ของ PLC นะครับ 3. สั่ง Input โดยการกด Start ตามเงื่อนไขการทำงาน 4. สังเกตการทำงานของ Contactor ครับ เปรียบเทียบกับเงื่อนไขการทำงานนะครับ 5. แก้ไขและปรับปรุงโปรแกรมนะครับ หากพบว่าทำงานไม่ถูกต้อง และทดสอบซ้ำทุกครั้งที่แก้ไขนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการติดตั้งวงจรกำลังนะครับ ภาพตัวอย่างตามนี้นะครับ การติดตั้งวงจรกำลังนะครับ เป็นวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์ควบคุม และการต่อวงจรตามแบบวงจรกำลังนะครับ อันนี้หนึ่งครับ วงจรกำลังจะเป็นลาย1ลาย2ลาย3แล้วเป็น neutral แล้วก็มีกาวนะครับ PE อันนี้จะเป็นวงจรเบื้องต้นนะครับ F1 คือฟิวส์กำลังนะครับ หยุดการทำงานของวงจรกำลังเมื่อลัดวงจรในวงจรกำลังนะครับเผื่อว่าฟิวส์ขาดมอเตอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ K1 คือหน้า contact นะครับ ควบคุมมอเตอร์ทำงานหรือหยุดทำงานนะครับ ตามสถานะ output ของ PLC ที่มาควบคุมนะครับเนี่ยครับวงจรอันนี้คือตัว M คือมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์3เฟสนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวงจร PLC นะครับ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนะครับ เปิ๊บอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ กด start 1นะครับ S2 ให้มอเตอร์ M1 ทำงาน กด start 2 S3 ให้มอเตอร์ M2 ทำงาน 3 กดมอเตอร์ M1 ทำงานก่อนมอเตอร์ M2 เสมอ 4 กด stop S1 ให้ระบบหยุดทำงานนะครับ อันนี้การกำหนดข้อมูลโปรแกรมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น ladder diagram นะครับ อันนี้แบบวงจร input output นะครับ อันนี้การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟส แบบทำงานเรียงลำดับนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสแบบ กับทางหมุนนะครับ โดยอัตโนมัติด้วยนะครับ อันนี้ จะเป็นรูปวงจรนะครับ อันนี้กำหนดข้อมูลโปรแกรมนะครับ สัญลักษณ์ แล้วก็จะเป็น ladder diagram นะครับ เราเขียนเข้าไปว่าเราต้องการให้มอเตอร์ทำงานยังไงนะครับ ต่อไปจะเป็นแบบวงจร input output นะครับ อันนี้ไฟ 24 โวลต์นะครับ นี่เป็นหน้า contact นะครับ อันนี้การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสแบบกับทางหมุนอัตโนมัตินะครับ นี่จะเป็นรูปวงจรนะครับ อันนี้จะเป็น PLC นะครับ นี่หน้าตา PLC นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้วงจรกำลังนะครับ อันนี้ output อันนี้จะเป็นinput สรุปนะครับ การควบคุมมอเตอร์ เป็นวิธีการบังคับให้มอเตอร์ทำงานและหยุดทำงานแบ่งออกเป็น3ระดับนะครับ คือการควบคุมด้วยมือ การควบคุมกึ่งอัตโนมัติ และการควบคุมอัตโนมัตินะครับ การใช้ PLC ควบคุมเป็นการควบคุมโดย การสั่งสัญญาณ Input ให้กับ PLC ประมวลผลตามโปรแกรม ส่งสัญญาณ Output ไปขับ Contactor นะครับ และนำ Contactor ไปควบคุมมอเตอร์ต่อไปนะครับ โครงสร้างของวงจรการใช้ PLC นะครับ ควบคุมมอเตอร์มี 4 ส่วนนะครับได้แก่วงจร Input แล้วก็มีโปรแกรม PLC นะครับ วงจร แล้วก็เอาวงจร Output นะครับ และวงจรกำลัง วงจรกำลังนี่คือเป็นมอเตอร์นะครับ Output นี่คือคำสั่งที่ออกจาก PLC นะครับ ตัวอย่างการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ครับที่ปรากฏในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เป็นการใช้ PLC ควบคุม มอเตอร์งานเดียวได้แก่ การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสแบบทำงานเรียงลำดับนะครับ และการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสแบบกลับทางหมุนโดยอัตโนมัตินะครับ การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์นะครับ แบบอื่นๆที่กำหนดไว้ในใบงานอื่น หรือเพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะสร้างองค์ความรู้จากการฝึกปฏิบัตินะครับ เพื่อการมีทักษะในการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์อย่างที่แท้จริงนะครับ อันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอวงจร PLC Star Delta ของมอเตอร์เพียงเท่านี้นะครับ ผมครับขอบคุณมากครับ